เอาละครับกระสีผมมาพบกันแล้วผมรับนิจ่ายดาบปบกัดรอกผสมนาผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงตอนที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ตุ้มสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นแกร่งใกล้เคียงกับอาชญะจิตโปราในขอบเขตกระแปกระดูกแปดขาได้ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่โดยไม่คาดฝันอาชญะจิตโปราในขอบเขตกระแปกระดูกแปดขาก็ได้ทำลายเปลือกนอกของสิ่งมีชีวิตดังกล่าวและชิ้นส่วนของหินต้นกำเนิดแห่งความพิรันจำนวนหนึ่งก็ได้หลุดออกมาในเวลานี้ร่างกายที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตดังกล่าวก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับแมงป่องหลังจากนั้นอาชญะจตโปราในขอบเขตกระแปกระดูกแปดขาก็ได้คว้าเอาเห็นต้นกำเนิดแห่งความพิรันแล้วได้ทำการหลบหนีไปโดยไม่ได้ทำการสังหารสิ่งมีชีวิตตนนี้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนได้ทำการจ้องมองสิ่งมีชีวิตตัวดังกล่าวและได้ตกอยู่ในห้วงความคิดสิ่งมีชีวิตตนนี้อาจจะเป็นสัตว์อสูรต้นกำเนิดในตำนานของดินแดนแห่งความพิรันดื่มไปเย่เทียนเคยเห็นบันทึกเกี่ยวกับสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ภายในสถานที่มรดกของภูเขาโลหิตโปราสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากต้นกำเนิดในสวรรค์สิ่งพวกมันชอบนอนหลับตายอยู่ในสายแร่ของต้นกำเนิดในสวรรค์และพวกมันจะทำการดูดซับวัสดุต่างๆเข้าสู่พื้นผิวร่างกายของพวกมันทำให้เปลือกนอกของพวกมันมีความแข็งแกร่งทั้งกลางคืนและกลางวันและได้ใช้วัสดุเหล่านี้เป็นกลไกในการป้องกันของพวกมันและด้วยเหตุนี้สัตว์อสูรต้นกำเนิดในสวรรค์บางตัวจึงได้ทำการดูดซับเห็นต้นกำเนิดแห่งความพิรันเอาไปที่พื้นผิวบนร่างกายของพวกมันดังนั้นพวกมันจึงสามารถจดจำได้ง่ายสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์มันควรจะได้กำเนิดภายในสายแร่ของพลังงานต้นกำเนิดในสวรรค์ซึ่งการค้นหาสายแร่พลังงานต้นกำเนิดในสวรรค์นั้นมันจะเป็นเรื่องง่ายหรือไม่ถ้าหากเราทำการติดตามมันไปเย่เทียนได้ทำการคาดเดามันจะมีความเป็นไปได้อยู่แต่อย่างไรก็ตามมันนั้นเป็นเรื่องยากที่จะทำการติดตามสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์เขานั้นได้เห็นว่าความเร็วของสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์นั้นมันรวดเร็วมากเกินไปและมันจะสามารถใช้วิธีการหลบหนีพิเศษได้ดูเหมือนว่ามันจะสามารถหลบหนีเข้าไปในความว่างเปล่าที่ไม่มีใครรู้จักด้วยความช่วยเหลือของพลังกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์จึงทำให้พวกมันหายตัวไป เย่เทียนพยายามที่จะติดตามพวกมันแต่เขาก็พบว่ามันไม่สามารถติดตามได้เลยลืมมันไปก่อนถ้าหากเราไม่สามารถติดตามมันได้มันก็ไม่มีทางที่เราจะสามารถค้นพบสายแร่ของแรงพลังงานในสวรรค์และมันอาจจะเป็นเพราะรากฐานของสัตว์ตายต้นกำเนิดในสวรรค์ตนนี้มันมีระดับที่สูงมากเกินไปเขานั้นจึงไม่สามารถคัดลอกร่างกายของมันได้ถ้าหากเขาสามารถค้นหาสัตว์ตายต้นกำเนิดในสวรรค์ที่มีรากฐานกระดำเพาะในระดับอ่อนแอได้เขาก็จะสามารถคัดลอกมันได้ทันทีร่างกายคารอกตัวอื่นของเต่าบางทีพวกมันอาจจะสามารถค้นพบเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ได้มากกว่าเย่เทียนได้คิดภายในใจภายในปีแค่ต่อมาเขาไม่เพียงแต่จะทำการค้นหาสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ในดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์เท่านั้นเขายังคงทำการสอบถามเกี่ยวกับเขาเขาในโลกภายนอกและในวันนี้ในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบเกี่ยวกับสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ซึ่งข้อมูลนี้เขาได้รับมาจากพระราชวังราตรีนิรันดร์มันได้มีการประมูลภายในสาขาแห่งหนึ่งของพระราชวังราตรีนิรันดร์ภายในอาณาจักรปีศาจทางกาและในนั้นก็มีสัตว์ต้นกำเนิดเหนือสวรรค์ระดับอ่อนแอซึ่งมีรากฐานกระเพาะในขอบเขตกระไปกระดูกห้าครั้งเท่านั้นหลังจากที่เขียนได้รับข้อมูลดังกล่าวเขาก็เดินทางไปที่อาณาจักรปีศาจก็โดดตนในทันทีณอาณาจักรปีศาจก็โดดตนเมืองหลวงอสูรโลหิตเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้และได้รับพื้นที่กำลังพูเพื่อที่จะเข้าร่วมกระบวนดังกล่าวในขณะนี้เย่เทียนได้รอให้กระดำพูของสัตว์ตายต้นกำเนิดในสวรรค์เดิมคืนและในขณะนี้สัตว์ตายต้นกำเนิดในสวรรค์ก็ได้ถูกส่งขึ้นมาทางกระลำพูซึ่งมีขอบเขตกระเปกระดูกหลายตนที่สัมผัสได้ถึงออร่าของสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ตนนี้ได้เราได้เห็นมันแต่ดังนั้นเราจึงสามารถคัดลอกมันได้เย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากในเวลานี้ขอบเขตกระแปกระดูกจำนวนมากได้ให้ความสนใจกับสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ตัวนี้ไปอย่างมากเพราะอย่างไรก็ตามสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์มันขาดสติปัญญาและไม่ได้มีการเชื่อฟังซึ่งมันทำให้ยากต่อการควบคุมดังนั้นขอบเขตกระแปกระดูกเหล่านี้จึงไม่ได้คาดหวังที่จะใช้สัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์เพื่อทำการค้นหาเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์แต่มันมีไว้เพื่อจุดประสงค์อื่นเนื่องจากสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์มันมีร่องรอยต้นกำเนิดในสวรรค์อยู่ในร่างกายของตัวเองพวกมันจึงสามารถสกัดร่องรอยกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ในตัวของสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์เหล่านี้ได้เพื่อที่จะทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์เมื่อถึงเวลานั้นแม้ว่าคุณจะไม่สามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้แต่มันก็มีความหวังเล็กน้อยที่จะสามารถเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดทั่วไปบรรพบุรุษแห่งสวรรค์จำนวนมากที่ติดอยู่ในขอบเขตกระแปกระดูกขังกาต่างก็ใฝ่ฝันที่จะเข้าใจ กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดเหล่านี้ดังนั้นสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์จึงมีคุณค่าเป็นอย่างมากสำหรับพวกเขาการแข่งขันเพื่อแย่งชิงสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ตอนนี้มันดุเดือดไปอย่างมากและมีบรรพบุรุษในสวรรค์ในขอบเขตกระไดไปกระดูกเก้าขามากมายที่ทำการแย่งชิงสิ่งนี้สิ่งพวกเขาจะต้องเสียเงินไปเป็นจำนวนมหาศาลแต่เย่เทียนไม่ได้ทำการเข้าร่วมเขาไม่อยากจะเสียทองคำโบราณนิรันดร์เพื่อทำการแข่งขันแย่งชิงตัวของสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์เย่เทียนไม่ได้รอให้การประมูลจบลงด้วยซ้ำเขาได้ออกไปและได้จากไปทันทีณดินแดนเทพโบราณเหนือสวรรค์เย่เทียนได้ทำการคัดลอกร่างกายของสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์เวลาได้ผ่านไปเทียนนอหลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ก็ได้ถูกค้นมาขึ้นมาเราจะสามารถค้นหาหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ที่บันป่าขึ้นมาได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายขัดรอสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ตอนนี้เย่เทียนได้คิดไปในใจในเวลาต่อมาร่างกายของเขาก็ได้ทำการขึ้นไปเพื่อทำการค้นหาหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เราไม่รู้สึกถึงหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เตอมันน่าจะเป็นเรื่องของระยะทางบางทีถ้าหากเราเข้าใกล้หินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เราอาจจะสามารถสัมผัสการมีอยู่ของมันก็ได้ร่างกายขัดรอสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้ทำการเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วส่วนร่างกายรักที่แท้จริงของเย่เทียนนั้นก็ได้ทำการติดตามมาโดยเช่นกันในกรณีที่ต้องเผชิญหน้ากับขอบเขตกระเป๋ากระดูกคนอื่นหากพวกเขาสนใจในร่างกายขัดรอสัตว์ตายต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาเย่เทียนจะทำการติดตามพวกมันอย่างแน่นอนแต่โดยไม่คาดฝันร่างกายขัดรอสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเย่เทียนก็สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของสิ่งหนึ่งหลังจากที่เวลาผ่านไป นี่มันเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นนี่เพียงพอที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์มันสามารถค้นหาเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ได้จริงในคราวนี้เขาสามารถค้นพบเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์จำนวนมากในดินแดนที่พระเจ้าโบราณในสวรรค์ตาภายในปีห้าตอนมาเย่เทียนก็ยังคงทำการค้นหาเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ในดินแดนที่พระเจ้าโบราณในสวรรค์ต่อไปเขาได้ค้นพบเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ทีละก้อนและในวันนี้มันก็มีแรงดึงดูดที่รุนแรงไปอย่างมากซึ่งมันก็หมายความว่าเขากำลังจะค้นพบเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ได้เป็นจำนวนมาก มันอาจจะเป็นสายแร่ของหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์หรือไม่แต่มันไม่ควรจะเป็นสายแร่ขนาดใดเพราะจากแรงดึงดูดแรงจำนวนหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ภายในที่แห่งนี้น่าจะมีเพียงไม่กี่พันก้อนเย่เทียนได้เดินทางไปอย่างรวดเร็วและภายในสำนึกของซากปรักหักพังเขาก็ทำการขุดคุยหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ก้อนหลังจากนั้นเขาก็ได้มอบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เหล่านี้ให้กับร่างกายคารกที่แท้จริงหลังจากที่เวลาผ่านไปนานพอสมควรเย่เทียนก็ได้พบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์จำนวนมากในดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์ซึ่งจำนวนของมันนั้นมันไม่ได้มากเท่ากับที่เขาจินตนาการเอาไว้มีหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์มากกว่าหกหมื่นก้อนเท่านั้นเลยเย่เทียนรู้สึกว่าดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์มันเป็นสถานที่ที่ให้กำเนิดหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ขึ้นมาซึ่งมันควรจะสามารถกำเนิดได้อย่างง่ายดายและมีความเป็นไปได้ที่จะมีหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์มากกว่าหลายแสนก้อนแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีเพียงไม่กี่หมื่นก้อนเท่านั้นตัวเลขดังกล่าวมันต่ำมากจริงๆดังนั้นในขณะนี้เขาจึงพร้อมที่จะเดินทางออกไปในส่วนของร่างกายขับรอสัตว์ต้นกำเนิดในสวรรค์เย่เทียนได้ทำการทำลายมันในทันทีณทางออกของดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์เย่เทียนได้ทางออกมาจากที่แห่งนี้และได้จากไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่เทียนออกมาจากดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์เพียงไม่กี่ยุคโบราณขอบเขตกระแปกระดูกก็แทบไม่สามารถค้นพบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ได้เลยหลังจากที่ขอบเขตกระแปกระดูกเหล่านี้ออกมาพวกเขาก็ได้ทำการปนและได้ทำการเผยแพร่เรื่องราวในครั้งนี้ดังนั้นจึงมีขอบเขตกระแปกระดูกจำนวนน้อยลงเรื่อยๆที่เต็มใจจะเดินทางไปจากดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์เพื่อทำการค้นหาหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองเทพโบราณได้ทำการจัดการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นข้าไม่สามารถค้นพบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ได้เลยก่อนหน้านี้ข้ายังสามารถค้นพบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ดูบ้างเราควรจะทำการส่งหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ชุดหนึ่งไปยังดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์จากนั้นก็ทำการประกาศออกไปดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์มันเป็นธุรกิจที่สำคัญสำหรับพวกเราซึ่งพวกเราไม่สามารถละทิ้งมันได้ได้สิข้าจะทำการจัดการเรื่องนี้หากเย่เทียนรู้ว่าหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์จำนวนมากมายในดินแดนเทพเจ้าโบราณในสวรรค์มันได้ถูกส่งเข้ามาโดยตั้งใจโดยกองเทพเจ้าโบราณเขาก็คงจะรู้สึกตกตะลึงอย่างแน่นอนเพราะกองจำนวนมากแม้แต่เจ้าแห่งสุนิรันดร์ก็ยังคงคิดว่าหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์มันได้ถือกำเนิดภายในที่แห่งนั้นณภูเขาโลหิตโบราณ เย่เทียนเดินทางกลับมาและในคราวนี้เขาได้รับหินต้นกำเนิดแห่งความนิรันดร์มามากมายมันเพียงพอที่ทำให้เขาควบแน่นโลหิตทองคำในสวรรค์และกระดูกทองคำในสวรรค์ได้และยังสามารถยกระดับรากฐานกำลังเพาะของเขาได้อีกด้วยมาเริ่มต้นทำการขัดเกลาหินต้นกำเนิดแห่งความนิรันดร์ได้ดีกว่าหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ได้ถูกขัดเกลาและดูดซับโดยเย่เทียนพลังของมันได้ถูกรวมรวมเข้ากับหัวใจในสวรรค์ซึ่งมันกำลังทำการเปลี่ยนแปลงโลหิตแห่งนั้นอย่างต่อเนื่องและในวันนี้โลหิตแห่นั้นในร่างกายของเย่เทียนก็ได้เปลี่ยนแปลงเป็นโลหิตทองคำในสวรรค์ได้สำเร็จซึ่งมันสมบูรณ์แบบและร่างกายของเขาที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยโลหิตทองคำในสวรรค์พละกำลังของพวกมันก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและร่างกายทองคำในสวรรค์ก็ได้รับการเสริมพลังจากโลหิตทองคำในสวรรค์พลังของมันนั้นก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมขั้นตอนต่อไปก็คือการทำให้กระดูกแห่นั้นทั้งหมดในร่างกายของเราทำการยกระดับเป็นกระดูกทองคำในสวรรค์เย่เทียนได้คิดกับตัวเองเขาได้ทำการหยิบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ออกมาและได้เริ่มทำการฝึกฝนในทันทีและด้วยความช่วยเหลือของหินต้นกำเนิดนิรันดร์เป็นจำนวนมากและหัวใจในสวรรค์กระดูกแห่นั้นของเขาก็ค่อยถูกเปลี่ยนแปลงเป็นกระดูกทองคำในสวรรค์แต่แน่นอนว่ามันนั้นยากเป็นอย่างมากที่จะเปลี่ยนแปลงกระดูกแห่นั้นให้เป็นกระดูกทองคำในสวรรค์และมันต้องใช้หินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในครั้งนี้เขาได้รับหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์มามากเกินไปดังนั้นเขาจึงสามารถเปลี่ยนแปลงกระดูกแห่งนั้นในร่างกายของเขาให้กลายเป็นกระดูกทองคำในสวรรค์ได้อย่างแน่นอนกาลเวลาได้ผ่านไปหลายสิบยุคโบราณในวันนี้กระดูกแห่งของเย่เทียนได้กลายเป็นกระดูกทองคำในสวรรค์มันดีไปอย่างมากด้วยโลหิตทองคำในสวรรค์กระดูกทองคำในสวรรค์ร่างกายของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากและด้วยร่างกายทองคำในสวรรค์พลังต่อสู้ของเราจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากเช่นกันในตอนนี้เราจะต้องทำให้กระดูกทองคำในสวรรค์เปลี่ยนแปลงเป็นขอบเขตเจ็ดครั้งให้ได้เสียก่อนจากนั้นเราจะทำการยกระดับเป็นขอบเขตกระแปลงกระดูกเจ็ดข้างในเวลาต่อมาเขาเริ่มใช้หินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงกระดูกทองคำในสวรรค์ให้มันเปลี่ยนแปลงเป็นกระดูกทองคำในสวรรค์ในขอบเขตกระแปลงกระดูกเจ็ดข้างในขณะที่เขากำลังทำการยกระดับรากฐานกระเพาะเย่เทียนก็ไม่ลืมให้ร่างกายของอื่นๆทำการศึกษาวิธีสร้างร่างกายทองคำในสวรรค์เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายส่วนอื่นของเขาให้เป็นร่างกายทองคำในสวรรค์โดยสมบูรณ์หลังจากที่ผ่านไปหกร้อยยุคโบราณในที่สุดเย่เทียนก็ใกล้จะทำการยกระดับเป็นขอบเขตกระแปลงกระดูกเจ็ดข้าง มาถึงตอนนี้เขาอยู่ห่างจากขอบเขตการแปลงกระดูกเจ็ดขาเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเมื่อเราพบเจอกับครอบครัวเราจะต้องสร้างทักษะพลังจิตในสวรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำการยกระดับแรงพลังงานต้นกำเนิดในสวรรค์จากนั้นมันจะสามารถทำลายพันธนาการและยกระดับเข้าสู่ขอบเขตการแปลงกระดูกเจ็ดขาในเวลาต่อมาเขาได้ใช้เวลาสักพักหนึ่งจึงสามารถสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขึ้นมาได้สำเร็จในความเป็นจริงเขาสามารถสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขึ้นมาได้ก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงได้สร้างมันสำเร็จได้อย่างรวดเร็วในครั้งนี้ทักษะพลังจิตในสวรรค์ที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมันคือทักษะการมองเห็นในสวรรค์แม้ว่าทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ประเภทนี้มันจะไม่สามารถเพิ่มพลังต่อสู้ได้แต่มันก็สามารถช่วยได้เป็นอย่างมากในบางกรณีเขาจึงได้ใช้เวลาค่อนข้างนานในการสร้างมาขึ้นมาและจะมีประโยชน์ต่ออนาคตอีกด้วยนอกจากนี้แม้ว่าเขาจะสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ประเภทใดขึ้นมาก็ตามตราบใดที่มันสามารถช่วยให้เขายกระดับผ่านไปได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ตุ้มทักษะการมองเห็นในสวรรค์ได้ถูกหลอมรวมเข้ากับร่างกายทำให้แรงพลังงานต้นกำเนิดในสวรรค์ในร่างกายของเขาพุ่งสูงขึ้นและปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกายในขณะนี้เขาได้ทำการโจมตีคอขวดด้วยความแข็งแกร่งทำของเขาและทำลายคอขวดได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็เข้าสู่ขอบเขตกระแปกระดูกเจ็ดขาเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดแต่เย่เทียนกล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ในขอบเขตกระแปกระดูกเจ็ดขามันเทียบได้กับอัจฉริยะระดับโปราในขอบเขตกระแปกระดูกแปดขาที่ทรงพลังไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นเขายังถูกมองว่าเป็นตัวตนระดับสูงในบรรดาอัจฉริยะระดับในสวรรค์อีกด้วยดังนั้นด้วยความพยายามของเขาแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอัจฉริยะระดับโปราในขอบเขตกระแปกระดูกเก้าขาแม้ว่าเขาจะไม่สามารถชนะตัวตนดังกล่าวได้แต่เขาก็ยังสามารถปกป้องชีวิตของตัวเองได้ด้วยความแข็งแกร่งที่ดีตราบใดที่เขาไม่เผชิญหน้ากับขอบเขตต้นกำเนิดในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เขานั้นก็ยังสามารถเติบโตต่อไปได้เวลาได้ผ่านไปอีกครั้งในวันนี้ร่างกายทองคำในสวรรค์ของเย่เทียนได้พบกับความก้าวหน้าครั้งใหม่ร่างกายของเขาครึ่งหนึ่งได้ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์ได้สำเร็จความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเขานั้นจึงพุ่งสูงขึ้นไปอย่างมากณอาณาจักรชีวิตนิรันดร์นี่เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองดินแดนของภูมิภาคตะวันออกและอยู่ไม่ไกล จากอาณาจักรเปลวเพลิงโลหิตมากนักแต่อย่างไรก็ตามในวันนี้มันได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นภายในอาณาจักรชีวิตนิรันดร์พื้นที่แห่งหนึ่งได้พังทลายลงและโครงกระดูกรูปร่างมนุษย์สีทองขนาดใหญ่ก็ได้ร่วงหล่นออกมาจากกาลอวกาศโครงกระดูกสีทองนี้มันไม่ได้ธรรมดามันได้แผ่ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวดังหายที่เปรียบไม่ได้ออกมาและสิ่งมีชีวิตบางส่วนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ได้แหลกสลายให้ทันทีแม้แต่สิ่งมีชีวิตในโลกต่างๆก็ได้ถูกแปรเปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้ทันทีพวกมันไม่สามารถทนทานต่อโครงกระดูกสีทองนี้ได้และแทบจะทันทีขอบเขตต้นกำเนิดของอาณาจักรชีวิตนิรันดร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือการนำโครงกระดูกสีทองนี้ออกไปแต่อย่างไรก็ตามโครงกระดูกสีทองนี้มันสามารถเคลื่อนไหวและสามารถโจมตีได้ ปุ้มขอบเขตต้นกำเนิดได้รับความเสียหายอย่างหนักและด้วยความสิ้นหวังพวกเขาจึงทำการร่วมมือกันเพื่อทำการปิดผนึกพื้นที่แห่งนี้และได้ขอร้องความช่วยเหลือในไม่ช้ากองกำลังจากพื้นที่แห่งอื่นก็ได้เดินทางเข้ามาและแม้แต่เจ้าแห่งความโกลาหลก็เดินทางเข้ามาเช่นกันเมื่อเจ้าแห่งความโกลาหลเดินทางมาถึงบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ตะวันป่าในขอบเขตต้นกำเนิดจึงได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในขณะนี้เจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์ของอาณาจักรชีวิตนิรันดร์ได้ทำการกล่าวถามขึ้นมาว่าท่านเจ้าแห่งความโกลาหลท่านทราบหรือไม่ว่าโครงกระดูกสีทองนี้มีที่มาเป็นอย่างไรแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่มีพลังงานชีวิตมันควรจะเป็นซากศพแล้วทำไมมันจึงสามารถเคลื่อนไหวได้และมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่มันจะสามารถใช้กายตีที่ทรงพลังที่นี้ได้เจ้าแห่งความโกลาหลได้มองข้ามผ่านพื้นที่ผิวพรรณและทำการสังเกตการหลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานเจ้าแห่งความโกลาหลได้กล่าวขึ้นมาว่าถ้าหากข้าเดาไม่ผิดนี่น่าจะเป็นโครงกระดูกของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ในขอบเขตต้นกำเนิดระดับสูงอย่างแน่นอนอีกฝ่ายได้แต่แบแตกแต่โครงกระดูกนี้ควรจะมีชีวิตใหม่ขึ้นมาโดยมีจิตสำนึกอยู่ดังนั้นมันจึงสามารถควบคุมโครงกระดูกนี้ได้การกำเนิดขึ้นมาของจิตสำนึกอย่างนั้นเถอะมันจะเป็นไปได้อย่างไรสิ่งมีชีวิตตนนี้ได้แต่แปรแล้วมันไม่ควรจะมีจิตสำนึกใหม่ที่กำเนิดขึ้นมาข้าน่ะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้ทำการสงสัยเขาก็เดินทางมาในที่นี้เช่นกันขอบเขตต้นกำเนิดคนอื่นก็ได้แสดงถึงความไม่เข้าใจเช่นกันแม้ว่าเขาจะเคยเห็นสิ่งนี้มาแต่ในขณะนี้เจ้าแห่งความโกลาหลได้กล่าวขึ้นมาว่าข้าเองก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนแต่มันน่าจะมีความสามารถพิเศษกับโครงกระดูกนี้พวกเจ้าควรจะสามารถมองเห็นได้ว่า โครงกระดูกดังกล่าวมันเป็นกระดูกสีทองในสวรรค์อีกฝ่ายนั้นควรจะเป็นตัวตนแบบเดียวกับข้าคือมีร่างกายทองคำในสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบและไม่เพียงเท่านั้นร่างกายทองคำในสวรรค์ของเขายังสมบูรณ์แบบยิ่งกว่ามันได้ไปถึงระดับที่จำกัดข้านั้นสามารถเข้าใจถึงร่างกายทองคำในสวรรค์ของส่วนต่างๆของร่างกายจะบันป่าแต่มันไม่ได้มีความเชื่อมโยงพิเศษระหว่างร่างกายทองคำในสวรรค์เหล่านี้มันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างและไม่ได้เป็นระบบระเบียบแต่อย่างไรก็ตามเมื่อต้นกำเนิดของบรรพบุรุษในสวรรค์เปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์มันก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงร่างกายทองคำในสวรรค์และปล่อยให้ร่างกายทั้งหมดเปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์ได้สมบูรณ์นี่คือวิธีการที่สมบูรณ์แบบที่สุดของร่างกายทองคำในสวรรค์พวกข้าเข้าใจแล้วขอบเขตต้นกำเนิดมากมายต่างก็เข้าใจเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าแห่งความโกลาหลก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเราจะต้องทำการปราบปรามเขาให้ได้เสียก่อนจากนั้นค่อยทำการทำความเข้าใจเราจะประทับโครงกระดูกของเขาบางทีเราอาจจะมีความหวังที่จะสามารถเข้าใจวิธีการสร้างร่างกายทองคำในสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตัวของเขาก็ตามวิธีการสร้างร่างกายทองคำในสวรรค์นั้นมันไม่อาจสืบทอดได้แต่โครงกระดูกทองคำในสวรรค์ตรงหน้านั้นมันพิเศษไปอย่างมากมันจึงสามารถใช้ในการศึกษาได้ดังนั้นโครงกระดูกเพียงแค่ชิ้นเดียวจึงถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้ากันใดขอไปยังครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวยังครับผมครับ